เรียบร้อยครับนั่นนะ ตัวที่สอง น่าจะชะโดมากินปลาน้อยติดเบ็ดครับ เดี๋ยวมาดู ผลงานวันนี้ครับ ได้แต่หน้าดิน ดะ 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 เรียบร้อยครับนั่นนะ ตัวที่สอง น่าจะชะโดมากินปลาน้อยติดเบ็ดครับ ขาดเหลือเตี้ย ตะโกวิ่ง ชิงหลังเหลือแค่นี้ครับ บรรลัยเลยวันนี้ โดนชะโดลุ่มครับ แหม นึกว่าโดนปลานิลละตุบ ไปจัดงาม เหลือแต่ลูกหมุนปีกมาครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ รูนี้ยังมีตัวข้างหน้าชมกอโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับแฮมเช่นเคยครับ วันนี้ปลานานามาเอว อ่างแม่ยังงัวนะครับ วันนี้ในวันที่น้ำ เต็มอ่างเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกดีขนาดเลยนะครับ น้ำล้นสปินเวย์ไป 2-3 รอบแล้วนะครับ วันนี้ก็ว่างงานแฮม1วันนะครับแต่ว่าก็มา <laughs> ไม่มีผลงานเลยนะครับวันนี้ลงมาตกหน้าดินดู เป็นงานปลานิลนะครับเหมือนเดิม 10 ฟุต ตะกร้อวิ่งนะครับคออิซึมะเบอร์ 6 คอเดียว วันนี้ตก 6 คันนะครับ เหยื่อ ที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อหัวตาลนะครับนี่ พอดีมันมีที่มันเสียนิดหนึ่งผมก็เลยใช้2ถุงเลยวันนี้ เป็นลุงจง หัวตาลนะครับวันนี้ใช้เป็น ปังกะทินะครับผมปั่นมาจากบ้านเรียบร้อยละ ก็เลยวันนี้ก็เลยบใส่กะทิผสมน้ำตีเลยนะครับ เจ้าก็มีอาการนะ มีอาการมีชะโด ครบ ชิงหลังปูดเลยนะครับ ก็ยังมาโดนตัวปลานิลเลยนะครับวันนี้สำหรับหมายอ่างไม่ยังงัว นาๆเพิ่นก็ ช่วงนี้ติดงานกันนะครับคนไม่ค่อยมีห่างหายกันนะครับ ช่วง เบ็ดหลิวที่ผมไปทำมุ่งไว้หน้าหินก็น้ำแรงนะครับทุ่นเดินตกมาได้เลย ก็จะมีโซนเก้าบาตานนะครับโซนสุดหิน แล้วก็มีเก้ากอกนะครับที่จม เบ็ดหน้าดินได้นะครับแต่ช่วงนี้น้ำแดงนะครับยังมาแนะนำขึ้นมาเดี๋ยวรอน้ำใสๆก็มาจมมาเอวกันนะครับกลัวมาแล้วเดี๋ยวจะเหงานะครับปล่อยให้ผมมาเหงาดูก่อน ถ้าป่าเข้าแล้วเดี๋ยวค่อยมานะครับ วันนี้ก็พยายามตีอ้อยนะครับพยายามลงเหยื่อไปเรื่อยๆอยากให้ปลานิลเข้านะครับจะได้มาเอวกัน ก็โอเคเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะตกสปิวตัวแก้ง่อมนะครับลองดู ช่วงนี้ อากาศก็ เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวแดดช่วงนี้วันนี้มีแดด 2-3 วันก่อนนี้ฝนตกทั้งวันเลย ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับก็กินแรงๆหน่อยนะครับ ก็เหยื่อขอท้ายผมเกี่ยวเป็นมันหมูนะครับ ให้มันให้เหยื่อมีกลิ่นแรงหน่อยช่วงนี้นะครับผมน้ำมันแดง เดี๋ยวมาลุ้นผลงานกันครับดูว่าวันนี้จะมีผลงานปลานิลให้นาได้ชมกัน ช่วงเย็นก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปตกปลากันต่อเลยเดี๋ยวผมก็จะ มัดสปิวลองตกดูครับผมวันนี้มี นาล่า มาตกสปิวอยู่ข้างๆครับวันนี้มีหมู นี่วันนี้มาได้อยู่คนเดียวนะครับผม โอเค อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวเราไปตกปลาดีกว่า
เอาแหงละอันนี้แน่นอน ดูดูดูหลายแบบติ๊กดูดูดู ดู พูด เหรอ ดู <laughs> เสียเส้นเนี่ยเลย
ไปเชื่อหมูนั่นน่ะ
เด้อลุง
กำลัง แบบพุด พุดบ่มีปีมีคุยอะไรอย่างเงี้ย
โอมดึงตะก้อนะ
อ๋อ
ตัวใหญ่ละไอ้
สะดุ โอ้ มืดเลยครับวันนี้ มานอกมืดตอนเย็น นี่ ดูผลงาน วันแรกครับ ย้ายโมง ดะ ดูพรุ่งนี้อาจจะมาซ้ำแหมวันหนึ่งนะครับวันนี้ บัตตันได้ถ่ายคลิปสักคำ มากินตอนเย็น3 ตัวรวดเลยครับกินตอนเย็น ดู ไซส์ ไม่ธรรมดานี่ ปลานิลไม่ยังงอนนะครับ นะดู ปลานิล2 ตัวครับตะเพียนก็ใหญ่นะครับช่วงนี้ ปลานิลเริ่มใหญ่นะตะเพียนเริ่มใหญ่นะดู เกือบต่อฝ่ามือเลยนะครับตะเพียน แจ๋วนี่ เอาไว้เดี๋ยวดูวันพรุ่งนี้นะครับ มีเวลาเดี๋ยวเราจะมาซ้ำใหม่ ไม้อ่างไม่ยังงัวนะครับ สวัสดีครับสวัสดี วันที่2ครับที่อ่างแม่ยังงัว สำหรับตัววาก็ผลงานบ่ค่อย จุกจัดอะไรนะครับ กินห่างๆวันนี้ก็ลงมารุ่นแห่งวันหนึ่งครับผม หรือว่าวันนี้ ผลงานหน้าดิน จะมีปลานิลเท่านั้นนะชมกันก่อนนะครับ ก็สปิวก็ได้ปลานิลตัวหนึ่งนะครับ บ่ได้ ถ่ายดีสักกำนะครับ ฝน ก็ที่จะตกนะครับ ผลงานถือว่ามัน นานกินนะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผม เดี๋ยวนี้จะพยายามถ่ายยาวๆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น ผลงานกันสำหรับ วันที่2นะครับที่แองไม่ยังงู เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนเหยื่อกันต่อเลยนะครับผมชะโดก็มากวน เบ็ดสปิวขนาดเลย นะผมก็เตรียม คันตียปอมมา ลองดูว่ามันจะหนีก็ ผมมาตีไล่นะมันได้มาตกชะโด มาตีไล่ชะโด โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเหยื่อหน้าดินเลย ปลาแล้วครับ ตะเพียน นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ วันนู่นครับนะ ส่งคันครับนั่นนะ โอ้ มัวแต่ปิดเอว นี่ สองตัวรวดเลยครับ สวิงกับได้มา ดู ไซโลย่อมๆครับ สวยงาม หลุดแล้วกันเนี่ยหลุดแล้ว นี่ครับ ขอเดียว เฮ้ยเหนื่อย มันหมูหมักลุงจงครับ กับเหยื่อลุงจงหัวตาล สมปังเย็นนนสด นนจันทร์ไซโล โลย่อมๆประมาณสัก8 ขีดนะครับ เกือบเท่าแขนเลยนะสองตัว วันที่สองกำลังแตกนะครับนั่นนะ สองตัวรวด เปลี่ยนเหยื่อดีกว่าครับ เก๋วเก๋ว หน้าดิน เริ่มมาแล้วครับ
หนอหนอ แล้วมาเปิดเพลงนี้ แต่ว่าเปิดปืน เนี่ย อันนั้นก็มาได้เปิดได้ แหมูกอ่ะ เปิดละ นั่นไม่ยังไงเป็นยังไง โอ้บ่เฮ้ยแห่นี่ เบอร์หนึ่งก่อน แต่คนละยี่ห้อ
No. เต็มปาก เอาหน่อยครับเข้าทางนะครับ
เอาละ
ตัวที่สามมาแล้วครับ
อ๋อ
นี่ ตัวนี้โดนปากล่างครับ มันหมูหมักลุงจง ตัวนี้น่าจะเกือบโลครับนี่นวลจันทร์
สุดยอด
ไม่ยังงัวครับผม
สุดยอดแต่
ผลงานเหยื่อลุงจง หัวตาลครับผมผสมปังเย็นนมสดครับ ขอเดียว นี่ครับขอเดียวเต็มปาก อิซึมะ อานิจินุ จินุบนหนึ่ง สวยงามครับผม แจ๋วแจ๋ว
ได้ตวงแล้วกะ
จ๋อง
ตวงละ เอ๊ะช่วงนี้ป่านนี้บักเข้าแต่
จ๋องโตหน่อยๆ โอเคครับนะ ตอนนี้ก็4 โมงปลายแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อหน้าดินกันแถมสัก ก้อนหนึ่งนะครับดูว่า ช่วงเย็นๆนะครับก่อนมืดเราจะตีแย่ไปสักชั่วโมงปลายนะครับดูว่า จะมี ปลานิลปลานวลจันทร์เข้าก่อนะครับสปิวกับปลาน้อยกวนนะครับวันนี้ไปได้เลย มีแต่ปลาน้อยกวนเนี่ยอาการปลาแก้วนะครับ ปลาแก้วตอด ลงตอดลงนะครับยังไม่ได้ตัวเลยวันนี้ก็ได้นวลจันทร์นะครับเป็นงานหน้าดินหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเหยื่อแหมสักรอบนึงนะครับลองดูช่วงค่ำๆลุ้นดูว่าจะได้นวลจันทร์หรือว่าปลานิลเพิ่มก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวไป ติดงู เหยื่อ มาอีกหนึ่ง เหยาะเหยาะ มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ มันหมู เหมือนเดิมอุ๊ย ลึกลึก นี่ หลุดไปแล้วครับ ขอเดียว มันหมูหมัก ลุงจงครับนี่ ไซส์ปอกปอก 7-8 ขีดครับนวลจันทร์อ่างแม่ยังงัวครับผม ผลงานเหยื่อ ลุงจง หัวตาลครับวันนี้ใช้เป็นขนมปัง เย็นนมสดครับผม ตัวที่ 4 สวยงามครับ โอเคครับนะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของทริป ที่อ่างแม่ยางงัวแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่ผมมาซ้ำนะครับ แต่ว่า ก็มีอาการ แต่ว่าบ่ถึงกับบือหวานะครับช่วงนี้น้ำยังแดงอยู่น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับก็เลยถ่ายเป็น2วันเลยนะครับช่วงนี้ถือว่าห่างๆนะครับวันแรกสปิวยังกินอยู่นะครับวันนี้สปิวมันมีผลงานเลยนะครับได้แต่หน้าดิน ได้นวลจันทร์อยู่4ตัวนะครับวันนี้ ตะเพียนตัวหนึ่งนะครับผม ถ้าใครจะมาก็ถ้ามาชิวๆก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้า มาแบบซีเรียสนี่อาจจะมีปามนะครับช่วงนี้ น้ำขึ้นๆลงๆนะครับฝนยังมีตกอยู่ น้ำแดงนะครับน้ำยังล้นสปินเวย์อยู่นะครับช่วงนี้ สำหรับสปิว ผมตก2วัน ก็จะใช้เป็นขอไร้เงี่ยงเบอร์2นะครับ สาย10ปอนด์โหลดนะครับ ตกเป็นแบบเป๊ะ วันแรกมีผลงานนะครับวันนี้มันมีผลงานเงียบ สำหรับงานหน้าดินผมตีเป็นตะกร้อวิ่ง2เซนนะครับ ตะขอเบอร์ อิซึมาเบอร์5นะครับขอเดียว ขอท้ายเกลียวเป็นมันหมูนะครับสลับกับเม็ดโฟมเหยื่อเป็น ลุงจงหัวตาลนะครับผสมปังเย็นนมสดครับผม ก็ถือว่ายังทำงานอยู่นะครับแต่บ่มัน นะครับยังบ่ กินที่ นะครับตามที่ควร ก็รอดูน้ำใสแหมนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเข้ามาจมสปิวก่อน รอดูน้ำใสๆจะมี ผลงานปลานิลให้นาๆได้ชมกันก่อนนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนาๆนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงช่วงท้ายนะครับของคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยเก็บของนะครับแล้วเรามาดูผลงานนะครับ วันนี้แล้วก็ของตะวานะครับในช่วงท้ายคลิปครับผมขอบคุณนะนะครับที่กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจครับ ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมดูว่าเราจะ ไปตกที่ไหนนะครับจะมีหมายไหนที่ปลากินดีนะครับผมจะได้นำเสนอหมายใหม่ๆให้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
ของเสร็จครับ นั่นนะ
หอบเด็กเลย นี่เดี๋ยวมาดู ผลงานวันนี้ครับ ได้แต่หน้าดิน ดะ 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 นวลจันทร์ขาวโบ เดี๋ยวมา นี่ครับนั่นนะ นี่ นวลจันทร์ไซส์ เกือบโลนะครับ2ตัว ไซส์7ขีด6ขีดแถม2ตัว ผลงานเหยื่อลุงจง หมอตาลครับผสมปังเย็นนมสดวันนี้ นวลจันทร์ล้วนๆเลย4ตัว ตะเพียน1ตัว ขอท้าย เกี่ยวเป็นมันหมูหมักลุงจงนะครับนะ สุดยอด แจ่มเลยครับแจ่มเลย สวยงาม เดี๋ยวไว้น้ำใสเขาค่อยมาแก้มือปลานิลใหม่ครับผมโอเคสวัสดีครับ